ก็คือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดเลย อะไรที่โรแมนติกหรือว่าอะไรหวานๆนะปกป้องเป็นคนนั้นแล้วทำได้ดีมากๆด้วย คือเขาสร้างความอิ่มเอมใจให้กับเรา จนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาด แต่ว่าถ้าใครสักคนจะเข้ามาไหมก็ welcome อยู่
อ่า
เข้ามาได้ แต่ว่าต้องเข้ามาแล้วก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มให้กับเรา เราเติมเต็มให้เขาเขาเติมเต็มให้เราอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ผู้ชายที่เข้ามาต้องดีเหมือนพ่อหรือว่าดีเหมือนลูกคะ
ผู้ชายที่เข้ามาต้องดีเหมือนลูก ให้ได้สักครึ่งหนึ่งที่ลูกทำ
อืมซึ่งทุกวันนี้มีเข้ามาบ้างไหม
ไม่มี
จริงเหรอ
ก็เหมือนจะมีแต่ก็อายุห่างกันเกินไปก็มีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าความไม่พอดี
อ่า
รู้สึกว่าหอมโสดมานานมากเลย
ใช่รอบนี้นานมาก
โอ้นานมาก
เหมือนตั้งแต่มีลูกก็รู้สึกว่าชีวิตมัน happy อะค่ะ
อือหือ
แต่เสียดายความสวยที่ทำมาจากเกาหลีเหมือนกัน ก็รู้สึกว่า
ยังไม่ได้ใช้งาน
เฮ้ยมันไม่มีใครมาใช้จริงๆหรอ
หรือว่ามันกลายเป็นเรื่องที่แบบขาดไปก็ได้ความรักอ่ะ
ไม่ได้ใฝ่หาแล้วอะค่ะ
เออ
คืออาจจะไม่ค่อยได้ เชื้อเชิญเข้ามาด้วย
อ๋อเราไม่แบบไขว่คว้าไม่ได้
ปกติถ้าเราชอบใครหรือเรารู้สึกใครน่าสนใจอะเราจะเป็นฝ่ายรุกด้วย
อ๋อ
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 ทีนี้เราก็กดความง่ายของเราลงเพราะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้
เออ
แสดงว่าเราเพิ่มความแบบว่า ยากขึ้นเข้าหายากขึ้น
คนอาจจะไม่ค่อยได้กล้าเข้าด้วยค่ะ
อืม
ก็ดูความเป็นตัวเราด้วยแหละ
หรือคนคิดว่าแบบดีเจต้นหอมอาจจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
หอมว่าตามนิสัยหอมมันเข้ายากผู้ชายเข้าหายาก
อือหือ
อืม
ผู้ชายจะกลัว
เขาอาจจะคิดไม่รู้ว่าจะเข้าช่องไหนดี
มีหลายช่องเลยนะคะ ขอเพียงท่านบอกมาช่องจะเปิดให้ท่านได้เดินเข้ามาเยี่ยมชมเลยอะค่ะ
ก็คือหอมน่าจะโสดหลายปีแล้วนะ
หลายปีค่ะ ประมาณแบบ
สาม
5 ปี
3-4 ปีเออใช่
โอ้
5 ปีอย่างต่ำ
นานมากนานมาก
แต่พี่หอมก็เป็นคนอารมณ์ดีอะนะผู้ชายน่าจะรู้สึกว่าอยากจะเข้าหา
เออใช่
จริง
มันไม่มีโอกาสได้เจอด้วยค่ะ ก็จะมีแต่แบบฝากเพื่อนมาบอกว่าชอบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะมีเงื่อนไขเยอะจริงๆเงื่อนไขแรกท่านต้องรวยก่อน แค่นั้นอะคือถ้าท่านรู้สึกว่าเอ้ยท่านรวยท่านมั่นคง ท่านมีเหลือเผื่อแผ่อย่างเงี้ย ท่านเปิดโอกาสตัวเองเข้ามาเลยค่ะ ท่านมีโอกาสสูงมากๆเลย เพราะว่าเราทำงานเหนื่อย
แสดงว่าสเปคเราจริงๆไม่ได้ติดเรื่องอื่นเลย แต่ขอให้มีฐานะ
ต้องรวย
ด้วยวัยตอนนี้เป็นเรื่องฐานะการเงินแล้วต้องมาแล้วไม่เป็นภาระซึ่งกันและกัน
เออ
คือท่านต้องมีพร้อมของท่านแล้ว เราก็มีของเรา เราไม่ได้แบบว่าเออรวยมาแล้วเราจะไปแบบเกาะเขานะไม่ใช่นะ แค่เราไม่เกาะซึ่งกันและกัน
อืม
ปัญหาของท่านท่านแก้ได้ ปัญหาของเราเราแก้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วอย่างเพื่อนๆคนรอบข้างมีหาให้เหมือนแนะนำหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
อย่างนี้ดีกว่า เพื่อนน้อยค่ะ
อืม
<laughs> แล้วเพื่อนก็เป็น LGBT
อืม
อ่า
มันเลยไม่ถึงเรา
ระบบปาด
ถ้าเขามีอะไรที่น่าสนใจมันจะผ่านเขาก่อน
แสดงว่าคนปาดบ่อย
มันจะมีการกันซีนด้วยค่ะ
โอ
มันไม่ถึงค่ะ
้
ไม่ค่อยถึง
มีชื่อไหมฮะว่าใครฝาก
อีมะตูมค่ะอุ้ย
คุณ
คุณมะตูม
เขามีคู่ของเขาแล้วนะ
คือคนชอบเข้าทางมะตูมว่าชอบพี่หอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่รู้ว่ามะตูมน่ากลัวที่สุด เออใช่ค่ะ กินแบบกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว อะไรที่เคยผ่านเขาแล้วเราก็แบบ
ไม่เอา
มันก็ไม่ได้ เดี๋ยวมองหน้ากันลำบาก
นอยไหมทุกเทศกาลเราก็จะแบบโสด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 อย่างเงี้ย
หรือว่า
มีแวบๆค่ะ มีแวบๆเข้ามาว่า เอ๊ะ เวลาเนี้ยเรามันควรจะแบบอยู่กับใครสักคนไหมหรือบางทีเนี่ยปกป้องไม่อยู่บ้าน
อ่าฮะ
ปกป้องออกไปทำกิจกรรมของเขาข้างนอกกับพ่อแม่เขาหรืออะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเหลือเราอยู่คนเดียวที่เราไม่มีกิจกรรมทำเลย ในขณะที่ทุกคนออกไปข้างนอกกันหมดทำไมเหลือเราคนเดียว มันค่อนข้างเหงา
จะร้องแล้วเหรอคะจะร้อง
ดราม่าเลยเหรอ
5 ปีเทศกาลไหนเจ็บที่สุดคะ
5 ปีก็ วาเลนไทน์
เออ
อ๋อเจ็บสุดคือปีใหม่
อืม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
มันควรจะแบบ เอ้ยพูดหันมาพูดว่า Happy New Year นะ กับใครสักคนหนึ่ง แต่ปกป้องก็คือหลับแล้วเที่ยงคืนมันก็ไม่ได้
ซึ่งนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ
เออไม่กี่วันแล้วนะไม่กี่เดือนแล้ว
จะถึงแล้ว เจ็บทุกสิ้นปีค่ะ
เอ้ย
หรือว่าเป็นเพราะเราจัดรายการแบบแนวโค้ชไลฟ์บ่อยๆเลยทำให้รู้สึกว่าเออเรื่องชีวิตมันน่าเบื่อหรือว่าเออมันไม่ควร มันมีหลายอย่างที่เข้ามาให้เรารับรู้อะไรอย่างเงี้ย
ในชีวิตเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ
เออ
อือหือ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่านั้นสิ่งนั้นเป็นปัญหา แต่คนอาจจะมองว่า อินี่ฉลาดเกินหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เขาไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่เล่นบทแกล้งโง่ได้นะ เราเคยได้รางวัลนักแสดงสมทบนะ
เราแบวได้ เออตั้งแต่แรกนะ
แล้วคือตอนเนี้ยเราบอกเลยว่าเราไม่แบบงี่เง่าเหมือนแต่ก่อนแล้ว
เออ
เราจะปิดหูปิดตาเลย
อืม
เออ
ขอแค่ statement ท่านถึงปุ๊บท่านบอกมาเลยค่ะ
เออ
อยากทานนอกบ้านเหรอคะวันนี้ท่านดูแลตัวเองได้เลยค่ะ
ทำได้
ทำได้ด้วยวัยของว่าวัยเปลี่ยนความคิดของเปลี่ยน หอมมีความคิดที่สื่อสารง่ายมากขึ้นอย่างตรงไปตรงมามากขึ้น
อืม
ชอบได้ใช่อะไรบอกได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นแฟนก็ยังจำเป็นอยู่กับสำหรับพี่หอม
ไม่ถึงจำเป็นค่ะ แต่ว่ามาก็ได้และหอมจะอันนี้ไม่ได้คุยนะคะ
เออ
ใครที่เข้ามาเป็นแฟนหอมอะในวันที่หอมตกผลึกแล้วอะคุณจะมีความสุขแบบมากๆเลยอะ
อืม
ผู้หญิงคนนี้ทำให้คุณมีความสุขพร้อม support แบบเต็มที่คุณไม่ต้องกังวลใจเลยว่าในอดีตคุณอาจจะเจอผู้หญิงที่งี่เง่ามาห้ามทำนู่นห้ามทำนี่อันนี้ไม่ต้องค่ะ
เออ
อยากทำอะไรบอกมาค่ะ พร้อม support
ฉันจะเป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งเลย
มีเงื่อนไขเดียว
เป็นแล้วเป็นคนข้างรักด้วย แล้วก็ซื่อสัตย์ด้วย ใช้เงินเป็นทำงานเก่งด้วย
เออ
add ไลน์มาได้เลย
แผนนี้เลิศมาก
ค่ะ ปักตะกร้าตรงนี้เลยกดตะกร้าได้เลยค่ะ